ระหว่างทางครับที่เราจะ จากหมู่บ้านช้างแล้วเรากำลังจะไปชัยภูมิกัน ทีนี้ที่จังหวัดสุรินทร์เขาก็มีงานประเพณีนี้ครับ บวชช้าง บวชนาคช้าง บวชนาคบนหลังช้าง ซึ่งอันนี้ วันงานจริงยังไม่เริ่มนะครับ แต่ว่ามาเจอเอากลางทางที่หมู่บ้านเล็กๆที่หนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ ก็เลยถ่ายภาพมาเก็บบันทึกไว้ก่อน เพราะว่า โอกาสจะเห็นงานพื้นบ้านแท้ๆอย่างนี้หายากมาก ครับ อันนี้ จะเห็นว่าเดินมาเป็นขบวนหลายตัวเลยนะฮะ มีทั้งคนที่บวชเองก็นั่งบนหลังช้าง ญาติญาติเองก็นั่งบนหลังช้าง ช้างแต่ละตัวเขาก็จะมีการเพ้นลายเขียนลายกันด้วย นะครับ นี่รู้สึกว่าจะมีกี่ตัวเนี่ย 3 4 5 6 7 ประมาณ 7 ตัวได้ นะครับ ไม่ได้บวชคนเดียวด้วย มีบวชเห็นตัวหลังสุดก็จะ มีมาอีกคนหนึ่งนะครับที่บวชด้วย ก็เป็นงานค่อนข้างใหญ่น่าจะมากันทั้งหมู่บ้านเลย เรียกว่าปิดถนนเลยนะครับ นี่เป็นถนนหลวงนะครับ เป็นงานช้างจริงๆครับ เพิ่งเคยเห็นงานบวช นาคช้างแบบนี้แบบพื้นบ้านจริงๆ ครั้งแรกเลยนะฮะ รู้สึกเขาจะคึกคักกันมากๆ ดูทุกคนก็จะออกมาเต้น เขาเต้นนี่ก็เพื่อความแสดงความยินดีกับคนบวชนะครับ